ต้องเอาเลขชาเก็บเลย เรื่อยๆเออเช่นกัน ไหนเธอบอกจะไว้ผมยาว ไม่เป็นไร เดี๋ยวไว้พร้อมกัน
เราตัดเองค่ะ ไม่ได้เป็นวิธีการรักษาหรือหมอไม่ได้แนะนำมา เขาก็บอกว่าแบบว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวหายแบบเขาก็ตัดเป็นเพื่อนเดี๋ยวแบบไว้ยาวไปด้วยกันเดี๋ยวมันก็หาย
ฮัลโหลฮัลโหลทุกคน วันนี้เราจะมารีวิว ใช่ เราเอง และนี่คือเราเมื่อไม่กี่นาทีก่อนกับการถ่าย skinhead ส่วนนี่ผู้ช่วยที่ดีที่สุด และนี่ก็คือซากอารยธรรม บอกเลยว่าแอบช็อกเหมือนกัน ครั้งแรกในชีวิตเลยไม่เคยถ่ายหัวเกรียนขนาดนี้ ส่วนใครที่สงสัยว่าเราถ่ายทำไมคงจะสังเกตตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าหัวเราแหวง ก็คือเราป่วยนั่นแหละเป็นโรค trichotillomania ถ้าใครสงสัยเกี่ยวกับโรคก็ถามได้นะ ไว้เราจะมาเล่าให้ฟัง ส่วนนี่ทรงผมใหม่เราเป็นไงยังน่ารักอยู่มา แล้วก็ใครที่กำลังเจอเรื่องร้ายๆ เราเป็นกำลังใจให้นะ มาผ่านไปด้วยกัน
ก็จะเหมือนพอเราเครียดๆเราก็เราก็เอามือขึ้นมาดึงเลยค่ะบางบางทีก็รู้สึกตัวบางทีก็ไม่รู้สึกตัวบางทีแบบเพลินๆอยู่ก็ก็เป็นเหมือนพอแบบว่าแรกๆอาจจะเป็นเพราะเครียดแต่หลังๆมาเหมือนแบบพอพอมันมันดึงจนชินจนติดมันก็เหมือนเป็นพฤติกรรมที่ทำทำไปเองอะค่ะแรกๆอะมันก็เป็นแค่แบบนิดเดียวมันไม่ได้แบบเป็นเยอะเราก็แบบว่ายังแบบมัดผมปิดได้ใส่หมวกปิดได้อะไรอย่างเงี้ย แต่พอแบบผ่านมาแบบพอมันเริ่มเป็นเยอะขึ้นเยอะขึ้นก็มันก็จะมีช่วงที่แบบไม่กล้าไม่กล้าออกจากบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันค่ะแล้วก็ แต่ว่าแบบว่าด้วยความที่แบบพอพอหาหมอแล้วก็บวกกับที่บ้านเขาก็เหมือนเขาก็เหมือนเข้าใจเราอะไรอย่างเงี้ยคนรอบข้างเขาก็แบบว่าคอยแบบคอยเป็นกำลังใจให้เราก็เลยแบบเหมือนเริ่มจิตใจสภาพจิตใจเริ่มโอเคขึ้นนะคะเราตัดเองค่ะไม่ได้เป็นวิธีการรักษาหรือหมอไม่ได้แนะนำมาแต่ทีเนี้ยเรารู้สึกว่าแบบว่าเหมือนเรา มันมันมีมันมันมันถอนเยอะจนเรารู้สึกว่าแบบว่าเราอยากจะแบบ ตัดปัญหาตรงนี้ก็เลยแบบเออลองโกนดูแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าแบบว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวหายแบบเขาก็ตัดเป็นเพื่อนเดี๋ยวแบบไว้ยาวไปด้วยกันเดี๋ยวมันก็หาย ใช่ เขาก็คอยอยู่ข้างๆหลายๆคนก็แบบเป็นเหมือนเราแล้วก็ยังมีหลายๆคนที่แบบไม่รู้ว่าเออมันมันมีโรคอย่างนี้ด้วยซึ่งมันมีจริงๆก็แบบว่า เออ มาพยายามสู้ไปด้วยกัน แล้วก็รักษาไปด้วยกัน <laughs> แล้วกันค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้นะคะ แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ